สวัสดีครับพบกับช่อง sportnewsTDED กันเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว Gianluigi Donnarumma ซบเรือใบสีฟ้าเรกิเผยแมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับ Gianluigi Donnarumma หลังมือกาวแชมป์โลกคุยโดยตรงกับเป๊ป กัวร์ดิโอลาเหลือเพียงเจรจาค่าตัวกับเปแอสเชที่อาจขายต่ำกว่าราคาที่ซื้อจากลูก้าเซวาริเย่แมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับ Gianluigi Donnarumma ผู้รักษาประตูปารีสแซงต์แชร์แมงได้แล้วตามรายงานของเรกิฟสื่อดังของฝรั่งเศสอนาคตของดอนนารุม่ากลายเป็นประเด็นร้อนแรงในช่วงหลายวันที่ผ่านมาหลังจากที่ปารีสมีท่าทีพร้อมปล่อยเขาออกจากทีมแม้ว่านายด่านชาวอิตาเลียนจะเพิ่งช่วยให้สโมสรได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นล่าสุดก็ตามโดยรายงานว่าปัญหาเป็นเพราะดอนนารุม่าเรียกค่าเหนื่อยที่สูงขณะเดียวกันก็มีข่าวลือว่าเขาผิดใจกับบางคนภายในทีมเลกิฟเสริมว่าดอนนารุม่าได้พูดคุยกับโจเซฟ กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปบ้างแล้วเช่นกันโดยเป็นเรื่องที่เชื่อกันว่าปารีสอยากขายดอนนารุม่าจนจะขอค่าตัวถูกกว่าตอนที่ซื้อลูก้าเซวิเลียนายด่านคนใหม่มาร่วมทัพด้วยซ้ำหลังจากเปเชเคยจ่ายเงินในเบื้องต้น สี่สิบ ล้านยูโรประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทเพื่อดึงเซวาริเย่มาจากลิวเอาละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ